สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือความรักราศีสิงห์ประจำเดือนตุลาคม 2021 วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Facebook ข้อความความรัก Instagram ท่านใดสนใจจะเสริม Vibration ด้วยหินนางฟ้ามงคล วัตถุมงคล เครื่องประดับมงคลกดติดตามได้เลย ผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้า บางชิ้นมีจำนวนจำกัด แล้วก็อาจจะมีการยกเลิกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเร็วๆนี้ด้วยนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสับกันได้ Time Frame คลาดเคลื่อน รับชมควบคู่ได้ทั้งแบบดั้งเดิมและตามแบบของ Channel เรา เดี๋ยวมาดู Energy หลักก่อน แล้วก็ดูภาพรวมในทุกๆสถานะกันเลย ขอทราบพลังงานความรัก ราศีสิงห์ค่ะ ขอทราบพลังงานความรัก ราศีสิงห์ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ เป็นยังไงบ้างราศีสิงห์นะ ว้าว Playfulness Energy เนี้ยโดดเด่นไปที่คนโสดอีกแล้ว หรือว่าคนอาจที่จะเพิ่งมีการเริ่มคบ เริ่มคุย หรือเอาจริงๆในทุกสถานะ ทุกอย่างมันเริ่มเป็นไปทิศทางที่ดีมากขึ้น ความรักก็เริ่มที่มามีการกลับมาเริ่มต้นเรียนรู้กันใหม่นะ มีใครบางคนโดนจีบด้วยล่ะนะ ต้องบอกว่าแบบนั้น หรือจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักคุณ Energy ของการออกเดทสวีทหวาน ส่งข้อความยิ้มยิ้มโมเมนต์นั้นนะคะ เดือนตุลาคม บางท่านคงจะได้มีโอกาสสัมผัสกันล่ะนะคะ โอเค Energy ออกมาบอกว่า unlikely นะ บางสิ่งบางอย่างอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ Energy ออกมาบอกว่ามีแนวโน้มการเริ่มต้นความรักที่ดีในทุกๆสถานะ แต่ว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนนะ ให้ใช้เวลาดูกันไปก่อนนะ เพราะว่าเดือนนี้มันไม่ใช่เดือนที่คุณจะต้องไปเร่งเกมว่าจะต้องรีบเลือกรีบใครให้เขาไปให้เขามาตรงนี้ให้ตัดออกให้โฟกัสที่ความสุขนะคะ ที่คุณจะได้รับในเดือนนี้จะดีที่สุดนะ Energy ออกมาบอกว่า ในท้ายที่สุดนะ ตัวคุณจะรู้ได้ นะคะว่าใครคือหนึ่งเดียวสำหรับคุณ และหรือคุณคือหนึ่งเดียวสำหรับใคร จากการที่เดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนแห่งการที่เรียกว่า สานสัมพันธ์เรียนรู้นะคะ สร้างประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีการเริ่มเปลี่ยนสถานะเป็นคู่รักที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่มันคือการเริ่มนะ เวลานะคะ ถึงจะทำให้คุณรู้ได้ว่าใครอ่ะคือหนึ่งเดียวสำหรับคุณต้องบอกว่าแบบนั้น เอาล่ะ นั้นเดี๋ยวเรามาดูในทุกๆประเด็นกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูความรักในทุกๆประเด็นนะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอทราบความรักราศีสิงห์ค่ะ โอเค ราศีสิงห์เห็นไหมคะ Energy Playfulness ขึ้นถึง2ครั้ง มีเกณฑ์ได้ดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โดดเด่นมาก มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าอะไรบ้างล่ะที่มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ หรือจะมีสิ่งใหม่ๆดีๆอะไรเกิดขึ้น โอเคค่ะ Queen of Cups Ten of Pentacles ค่ะ ขอดูที่ฝั่งคุณหน่อยนะ The Wheel of Fortune Energy การเปลี่ยนแปลงเยอะมากทีเดียวนะ The Lover ค่ะ Five of Cups ขยาย Five of Cups ค่ะ High Priestess Energy ด้านหลังคือ Chariot Energy การเดินทาง การพบปะเจอและ Four Wands นะคะ Twin Flame Soulmate ด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคู่ที่เป็นประเด็นนะ ผู้อ่านมองดูว่าใครคนนั้นซึ่งเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คิดถึงคุณมากๆเลย และมีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อกลับมาเพื่อขอเริ่มต้นใหม่นะ ต้องบอกว่าขอเริ่มต้นใหม่ เพราะในที่อย่างมบอกว่าเอาจริงๆแล้วคุณอาจจะเรียกได้ว่าตัดการสื่อสารไปแล้ว หรือว่าไม่ได้คุยกันแล้ว ไม่ได้คุยกันในเรื่องความรักความสัมพันธ์อีกต่อไปแล้ว ใดๆเลยก็ตาม คนคนนี้จะพยายามหาทางกลับมาในชีวิตคุณ หาทางพยายามกลับเข้ามา อาจจะเข้าทางเพื่อน เข้าทางคนรอบข้าง หรืออาจจะส่งข้อความมาก็ได้นะคะ ส่งข้อความมาแล้วยังไงต่อ คือเขาก็คงจะบุกเลยแหละว่าเขาขอกลับมาคืนดี ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ energy อยู่ที่ฝั่งคุณน่ะ คือการกลับมาของเขาเนี่ย คุณเองก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปแล้วเยอะมาก คุณอาจจะได้พบเจอรักครั้งใหม่ที่ดีแล้วด้วย แล้วทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดีเลยนะคะ คุณกำลังมีความรู้สึกสุขสงบกับความรักครั้งใหม่นี้ด้วย แต่เมื่อคนคนนี้เข้ามา energy ของ Five of Cups และ High Priestess ออกมาบอกว่าลึกๆในใจคุณรู้สึกผิดจังเลยอะที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจไม่ไปต่อ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะต้องนะคะ เลือกใครบางคนแล้วก็ปล่อยให้ใครบางคนจากไปนะคะ คุณอาจจะรู้สึก สงสารแล้วก็เห็นใจอะนะคะ แต่ว่านี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่ายังไงก็ตามอะ outcome ออกมาบอกว่าคุณจะเลือกความรัก คุณจะเลือกคนที่เขาพร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อคุณอยู่แล้ว คนที่มองเห็นเป้าหมายชัดเจนในความรัก ทีนี้ energy เนี่ย มันมีความเป็นไปได้อยู่พอสมควรว่า new love หรือว่ารักครั้งใหม่ของคุณน่ะ ก็มีเกณฑ์การเดินทางจะมาเจอคุณด้วย และคนคนนี้ที่เป็นประเด็นอาจเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะขอเดินทางมาพบเจอคุณ เริ่มต้นใหม่ เริ่มออกเดท เริ่มปรับความเข้าใจ คุณอาจจะต้องมีความรู้สึกผิดที่ว่าอาจจะต้องปฏิเสธใครคนใดคนหนึ่งในนี้แล้วล่ะนะ เพราะ High Priestess มันเป็น energy ของความซื่อสัตย์และชัดเจน แน่นอนคุณไม่อยากเก็บใครไว้ทั้งสองคนอยู่แล้ว คุณต้องการออกจากวังวนนั้นนะคะ ก็มีความเป็นไปได้อยู่ว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกใครบางคน แล้วก็ปฏิเสธใครบางคน อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ New Love ของคุณน่าจะเป็นชาวราศี เมษสิงห์ธนูนะคะ Energy การเดินทางหนักหน่วงมากทีเดียว หรือตัวคุณมีเกณฑ์อาจจะต้องได้เดินทางไปต่างประเทศไปพบเจอนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณ ในขณะที่คนคนนี้ก็พยายามกลับเข้ามานะคะ แต่ Energy มองดูโดยรวมแล้วนะคะ Unlikely ออกมาบอกว่าถ้าคุณตัดสินใจก้าวไปข้างหน้า นี่ไม่ใช่เวลาที่คุณจะถอยหลังเหมือนกันนะ คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข คุณมีสิทธิ์ที่จะมีโมเมนต์ยิ้มๆและมีความสุขได้สักทีหนึ่งนะคะ กับคนที่เขาอยากที่จะชัดเจน ดังนั้นคนคนนี้มาเต็มแน่ คนที่เป็นประเด็น แต่คุณอาจจะต้องตัดสินใจปฏิเสธใครบางคนออกจากชีวิต มองดูโดยรวมเหมือนคุณจะเลือก New Energy มากกว่าด้วยซ้ำนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ดูที่ความรู้สึกของคุณเป็นหลัก เอาละค่ะ ทีนี้มาดูที่คนโสดบ้าง คนโสดมีคนเข้ามาให้เลือกแน่ๆ หนึ่งในนี้มีคนที่ถูกใจคุณ หนึ่งในนี้มีโซเมทของคุณ คุณจะได้พบเจอผ่านทางเว็บ date site นะคะ คุณอาจจะรู้สึกเซ็งๆเบื่อๆ ก่อนหน้านี้ที่เข้ามาไม่ถูกใจสักทีลองเข้าปัด Tinder สิ ไม่ได้มีค่าโฆษณาแต่อย่างใดแต่เห็นแอดมินที่เข้ามาใหม่เล่น แซวแอดมินน้องใหม่เพราะว่าแอดมินแอนของเรากำลังจะแต่งงานไปอยู่กับหนุ่มเยอรมันแล้ว นะคะTinder ปัดปัดปัดแล้วเจอปักหมุดเป็น Tinder Go นี่ <laughs> มีเขียนให้ด้วย เดี๋ยวเราไป consult กันทีหลังดีไหม ไม่ต้องหาข้อมูลเอาใน YouTube นะคะ หาข้อมูลจากท่านอื่นดูมีแนะนำนะคะ คุณจะได้พบเจอ คุณมีตัวเลือก แต่คนที่เข้ามาเนี่ยดูดีทีเดียวแหละ เข้ามาลักษณะที่คุณรู้สึกกรี๊ดเลยแหละนะ เรียกได้ว่าเป็นสายทุ่มเทเพื่อความรักนะ แล้วก็อาจจะ offer ช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินด้วย มันเป็นเรื่องของการที่ผู้ชายทุกเชื้อชาติแหละ เขาอยากจะโชว์ศักยภาพว่าเขาสามารถดูแลผู้หญิงของเขาได้นะ หรืออาจจะสลับกันถ้าคุณเป็นคนผู้ชายคุณอาจจะโชว์ศักยภาพหน่อย เพราะรู้สึกถูกใจสาวเกาหลี สาวไต้หวันคนนี้ซะเหลือเกินนะ ที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็เป็น long distance relationship นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ energy ออกมาบอกว่าคุณมีเกณฑ์การต้องเลือก การที่จะต้องคุยกับใครหลายคน ทีนี้เขาเรียกว่าต่อมของความ เขาเรียกว่าต่อมอะไรล่ะ ต่อมอะไรดีที่รักเขาเรียกว่า ความรู้สึกผิดถูกในใจมันมี รู้สึกว่า ตายแล้วเราไปเก็บพวกเขาไว้เป็น option เราจะรู้สึกผิดไหม ไม่ต้องรู้สึกผิดแต่เพราะเขาก็คงจะทำอย่างเดียวกับเรา ถ้าเพิ่งเริ่มคุยนะคนโสด บอกไว้เลยก็ให้เลือกให้มากที่สุดดีกว่ามานั่ง เสียใจในภายหลังว่าไม่มีโอกาสได้เลือกนะ ไปเลือกที่ไม่ใช่มาเราก็ต้องคัดออกอยู่ดีถูกไหมคะ มีเกณฑ์การเดินทางแน่ๆ คุณอาจจะได้เจอ New Love แล้วเขาอาจจะตัดสินใจเดินทางมาพบเจอคุณแบบกระทันหันด้วยสำหรับคุณคนโสด เรียกได้ว่าเจอคนที่เขาชอบคุณมากๆ อยากจะสานสัมพันธ์แล้วก็มี commitment ในอนาคต เป็นรักครั้งใหม่แน่ๆล่ะนะคะ แต่ผ่านทางโซเชียลมีเดียเยอะนะ ผ่านทางคนรอบข้างได้ด้วย อาจจะเป็นคนอายุไล่เลี่ยกันยิ้มยิ้มได้ราศีสิงห์ มาถึงสถานะไม่ชัดเจนใช่ไหมคนคุยไม่ชัดเจน ผู้อ่านมองดูว่าคุณทั้งคู่เสมอกัน เขามีคนคุย คุณก็มีคนคุย แต่ในใจลึกๆชอบกันมาก ในเดือนตุลาคมจะเริ่ม serious talk แล้วนะ เริ่มต้น serious talk หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าจะเริ่มจริงจังละ เขาน่าที่จะเปิดก่อน <laughs> เขาน่าจะเปิดก่อน หลังจากนะคะ keep option ไว้สักระยะ น่าที่จะเปิดก่อนว่าเขาชอบคุณจริงๆจังๆละ เขาไม่อยากจะเทคหาคนนู้นทีคนนี้ทีนะคะ เขาอยากที่จะโฟกัสที่คนคนเดียว อาจมีความชัดเจนนะคะ ในระดับที่ตกลงปรงใจกันว่าจะโฟกัสมาที่กันและกันนะ จะตัดสินใจนะคะ เรียนรู้ดูใจกันและกัน ระหว่างเฉพาะคุณกับเขานะแล้วก็มีเกณฑ์การนัดหมายการเดินทางมาเจอกัน เพราะมันเป็น long distance ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างแดนคุณทั้งคู่อยู่ไกลกัน แต่ energy เหมือนเป็นต่างชาติค่อนข้างสูงหน่อยนะคะ ทีนี้ energy ของคนคนนี้นะคะ เขาก็มี energy ของ soulmate และคุณก็มี energy ของความเป็น soulmate ด้วยสำหรับตัวเขาและตัวคุณ เรียกได้ว่า balance ให้ก้าวต่อไปได้เลย แต่ unlikely ออกมาเตือนว่าให้โฟกัสที่ความรู้สึกโฟกัสว่าหลังจากเรียนรู้แล้วเป็นคนที่ใช่ไหม ไม่ต้องรีบร้อน พอบอกว่าจะเจอ soulmate อุ๊ยตายหรือจะเป็นคนนี้ไม่ใช่ต้องเรียนรู้ก่อน มีทั้งตัวจริงตัวหลอกเข้ามาตัดสินใจให้ดีๆ เป็นกำลังใจให้ มาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะ คู่ของคุณเขาจะพูดถึงความพร้อมในเรื่องการสร้างครอบครัวเร็วๆนี้ การเริ่มต้นใหม่การเปลี่ยนชีวิตใหม่อยู่ตรงนี้ แต่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกหรือบอกความจริงเขาแล้วแหละ คุณอาจจะรู้สึกผิดนะคะที่ว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมในช่วงนี้ที่จะเดินทางไปอยู่กับเขา หรือยังไม่พร้อมในเรื่องของการแต่งงาน หรือยังไม่พร้อมในเรื่องการย้ายถิ่นฐาน สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันอยู่ในใจคุณ คุณจะต้องพูดคุยกับเขาด้วยความรักเพราะ energy ของการสื่อสารอยู่ตรงนี้นะ คุณอาจจะบอกเขาก็ได้ว่า unlikely นะช่วงเวลานี้คุณยังไม่พร้อม อาจจะด้วยสถานการณ์รอบข้างโดยรวม เรื่องครอบครัว เรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบ คุณอาจจะขอเวลาเขาได้ และเขาจะเข้าใจและให้เกียรติคุณ มีเกณฑ์การเดินทางมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับ long distance นะคะ มาเติมความหวานให้กันเมื่อถึงช่วงนั้นที่ได้เจอ ก็ค่อยๆคุยก็ได้ คู่ของคุณเขารักคุณมาก เขาจะหาทางออก เขาจะไม่ผลักดันให้คุณไปพบกับทางตันแน่ๆ และมีเกณฑ์การเดินทางอยู่ตรงนี้ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องเดินทางไปเรียนรู้นะคะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ต่างแดน คุณก็สามารถบอกเขาได้ว่าขอเวลาเรียนรู้หน่อยว่าตกลงแล้วอ่ะฉันชอบต่างประเทศมากกว่า หรือชอบที่จะอยู่เมืองไทยมากกว่า ถ้าชอบอยู่เมืองไทยก็หาทางลงหาทางออกร่วมกัน ความรักความเข้าใจจะสามารถฟันฝ่าไปได้ จะสามารถเอาชนะ เรื่องของกาลเวลา เรื่องของการอยู่ไกลกัน เรื่องของความไม่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในท้ายที่สุดเมื่อคนทั้งคู่ไม่ปล่อยมือจากกัน มันจะไปถึงวันนั้น วันที่คุณทั้งคู่จะได้แต่งงานจะได้มั่นหมายแน่นอน เพราะมีเกณฑ์ว่านับจากนี้ 4 เดือน คุณอาจจะต้องตัดสินใจแล้วนะอาจจะต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจเปลี่ยนสถานะนะในเรื่องของการแต่งงานนะคะ การสร้างครอบครัวคู่ของคุณอาจจะขอมั่นหมายนะคะสำหรับบางท่านก็ดีใจด้วยไปต่อได้เลยราศีสิงห์นะคะ นี่คือช่วงเวลาแห่งความสุขของคุณนะคะก้าวต่อไป พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ